คือ มาครั้งนี้นะครับก็มีการ ทำ MOU ร่วมกับจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นการทำความตกลงในการใช้ประโยชน์พื้นที่ของสนามบินน้ำพองนะครับเพราะว่ากองทัพอากาศเองได้มาพัฒนาใน ฝูง 237 น้ำพองนะครับแล้วก็ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของการใช้งานร่วมกันในพื้นที่นะครับระหว่างกองทัพอากาศกับจังหวัดโดยเฉพาะในเรื่องของเราเล็งเห็นถึง ประชาชนในพื้นที่นะครับ ถ้ามีโอกาสในการที่จะขยายในการสร้างงานได้ในอนาคต เราก็ถือว่าเราจะได้สร้างประโยชน์ในภาพรวมให้กับประเทศชาติด้วยครับ
คาดว่าจะดำเนินการชาวบ้านจะได้เข้ามาร่วมใช้ประโยชน์ได้ประมาณปีไหน
คือ ตอนนี้จะมีวางแผนงานอยู่นะครับ สนามบินจะแล้วเสร็จในประมาณปี 2569 นะครับ แต่ระหว่างนี้ก็จะมีคณะทำงาน จะได้ ตั้งคณะกรรมการในการพัฒนาร่วมกัน อย่างหลังจากที่เซ็น MOU ในวันนี้แล้วนะครับ ทางจังหวัดกับทางกองทัพอากาศจะมีคณะทำงานครับในการที่ศึกษาความเป็นไปได้นะครับ ในการใช้ประโยชน์พื้นที่ร่วมกันครับ ก็น่าจะหลังจากปี 2569 ไปแล้วนะครับ
เราก็มองว่านี่เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับในการที่จะสร้างคน สร้างเงินแล้วก็สร้างงานให้เกิดขึ้นในพื้นที่ นะสร้างคนก็คือว่าผมก็มองว่ามันมีเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีหลายอย่างที่มันมีความจำเป็นในอนาคตแล้วก็ลูกหลานคนขอนแก่นควรจะได้เรียนรู้จากตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีเกี่ยวกับอากาศยานนะครับจะมีคนขับหรือไม่มีคนขับอันนี้อย่างแรกอย่างที่สองผมก็มองเรื่องสร้างเงินเนี่ยนะฮะสร้างเงินก็คือหมายความว่าถ้ามี ทหารจากต่างประเทศเข้ามาฝึกนะฮะเนี่ยแต่ละปีเนี่ย ผมยกตัวอย่างมีข้อมูลอย่างสิงคโปร์ก็มาฝึกที่อุดรปี600 ล้านนะฮะเม็ดเงินที่เข้ามาใช้นะมันก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเรื่องสร้างงานแน่นอนฮะในเบื้องต้นก็เรื่องของการก่อสร้างก็ใช้แรงงานแม้ทหารจะสร้างเองก็ใช้แรงงานในพื้นที่ แล้วก็ในอนาคตนะครับผมมองว่าตรงนี้ก็จะเชื่อมโยงเกี่ยวกับประโยชน์ชาวบ้านที่จะได้คือที่แน่ๆคือจะมีโรงพยาบาลของกองทัพอากาศมาตั้งที่นี่แล้วก็จะมีเรื่องศูนย์กีฬาอะไรต่างๆที่ให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็จะมีส่วนนะฮะเมื่อกี้นั่งรถไปก็ตรงนี้ก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญนะครับตรงนี้ท่านผู้บัญชาการกองทัพอากาศท่านก็เห็นความสำคัญว่า เรื่องความมั่นคงทางอาหารนะครับอย่าลืมนะเดี๋ยวนี้ไม่มีตังกินไม่ได้นะครับเห็ดแพงนะครับอาหารอีสานแพงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาร่วมกันในแง่ของสร้างความเป็นของประชาชนนะครับให้เป็นสนามบินของประชาชนและในขณะเดียวกัน ประชาชนรอบๆสนามบินก็เป็นประชาชนของ กองทัพอากาศด้วยเป็นเครือข่ายนะฮะที่พร้อมจะไปด้วยกันขับเคลื่อนด้วยกันนะฮะแล้วก็มีอีกหลายเรื่องฮะเรื่องน้ำเรื่องอะไรที่จะให้บริการชุมชนออกไปนะครับ
ขอบคุณท่านมากครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ